Location Manager ถ้าแปลเป็นไทยก็คือคนจัดหาสถานที่ถ่ายทำหนังซีรีส์โฆษณาเนี่ยถ้าที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยที่มันจะมีไปถ่ายห้างโรงเรียนวัดบ้านหรืออะไรเงี้ย
ครับผม
อืม
มันจะมีคนหน้าที่
หน้าที่พี่
อาชีพแบบผม คนในกองถ่ายเรียกว่า Location Manager เป็นคนไปหา
เออ
มาเพื่อ support ทีมงานจำได้ว่าตอนยี่สิบห้าฝึกทดลองงานอยู่สามเดือน
ครับ
แล้วไม่ผ่าน
อ๋อมีช่วงไม่ผ่านด้วย
แล้วไม่ผ่าน ตอนนั้นคุณปู่ที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเสีย เอาไงดีวะ ปู่ก็เสีย ฝึกงานก็ไม่ผ่าน
อือฮึ
ก็เลยถามแฟนว่าเอาไง สิ่งสิ่งที่เหี้ยที่สุดในชีวิตเราเลยนะที่
ครับ
เออ
จุดตกต่ำมากนะ คือวันหนึ่งเราไม่มีเงินกินข้าวเลยเว้ยเราก็ไปค้นในอพาร์ตเมนต์ที่เช่าอยู่อะได้มาประมาณสักสิบห้าบาทมั้งก็เลยลงไปที่หอลง
คือตอนนั้นคือไม่มีเลยสักบาท
ไม่มีเลยไม่มีเลย ลงไปแล้วก็เจอร้านขายลูกชิ้นปิ้ง แล้วแม่งมีหัวกุ้งอ่ะ หัวกุ้งเคยเห็นกุ้งแบบกุ้งหัวมาขนาดเนี้ย
อาๆ
อ่า
ๆ
แล้วมันเสียบไม้ขายอ่ะ
อ่า
อา ๆๆ
เสียบประมาณเสียบไม้ไม้ละสิบบาท ประมาณห้าหัว แล้วก็ซื้อข้าวเปล่าอีกห้าบาท ขึ้นไปนั่งกิน กินไปร้องไห้ไป แล้วก็กิน
กินข้าวกับหัวกุ้ง
กินข้าวหัวกุ้งไปแต่โชคดีมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็เลยรู้สึกว่า
หัวกุ้งทอดเหรอ
หัวกุ้งย่างอ่ะ
เล่นมันมันกินได้เหรอวะ
อา
เออ
ก็ ก็กินได้แหละเออ
ก็กินได้แหละ
ก็กิน กินทั้งหัวมันกินได้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งขายไม้ละสิบบาทพี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวถูกกว่าเหรอ
มันไม่มีเรามีแค่สิบห้าบาทตอนนั้น น้ำยังเปิดก๊อกกินเลย ตอนมื้อนั้นน่ะมื้อนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ย
เราจำได้เลยนั่งนั่งนั่งอยู่คนเดียวในห้องแล้วรู้สึกว่า อ่ะ พอแล้ว
เชี่ยไม่ไหวละ
ไม่เอาแล้วเออไม่ไม่เอาไม่เอากับวงการหนังแล้ว
อ่ากลับบ้านดีกว่า อ่า
เออ
อืม
คือเคยดูหนังแล้วแบบไอ้คนแม่งกินข้าวไปร้องไห้ไป
แม่งตอนแรกขำนะไอ้เหี้ยแม่ง
เออนั่งถามแบบ
จริงเหรอวะ
ไอ้เหี้ยพอมาพอเจอพอมาเจอตัวเองอ่ะแม่งหมดเลยอ่ะคือแบบ
ไอ้เหี้ยขำไม่ออก
กลับบ้านเลย
อืม
เนี่ยแหละวงการกับวงการหนังไทยเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้ว มันหาที่ยืนยากมากเฟย
อ่า อืม